ำหรือยังเนี่ย อ้าว ครูร้องเพลงดิ เราชาวนาอยู่กับควาย
อยู่กับคนอยู่กับคน
ตอนนี้ไม่มีควาย
เอาเหรอไม่มีเหรอ
อยู่กับนาตัวน่ะ
อยู่กับน้าเจ้
เราร้องศึกบางระจันจะไปเป็น
ร้องไงแม่
ศึกบางระจัน
จำให้มันพี่น้องชาติไทย เกียรติวัตรกลางไว้แก่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม่นชีวิตใช่ไหม
ใช่ใช่ อีตอนที่ไอ้ทักษิณมาแล้วพวกเราไปอยู่ที่ ย่าโมไงพวกเราก็ร้องเพลงพวกนี้แหละ ทักษิณติดคุก ยิ่งลักษณ์ข้าวเน่า
ยิ่งกว่าข้าวเน่าอีก
ตำรวจมาขอร้องใหญ่เลย
ระดับน้ำที่สระเนี่ยมันสูง
ขอบคุณท่านถ่ายรูปเอื้อหน่อยเอื้อจะส่งไปให้ตะกบมันดูตะกบมันว่าเอื้อเกี่ยวข้าวไม่เป็น
เอาเกี่ยวให้เขาดูซะ
ดีแล้วก็ไม่ดูผิดนะ
กูบอกดีแล้วที่เขาค่ะ
ไม่ใช่เอาต้นเดียวเดี๋ยวพี่ดูแค่หนูบ้าน เดี๋ยวจะกลับไปรับก็ได้
เอาเลยยกให้
มันยืนนานแล้วมันจะจม ก็เอาวิชาตลอดไงเด็กข้าวนั่นน่ะ บอกว่าถ้า
นาตัวเองเนี่ยพอลงไปเขาเห็นเกะกะเขาบอกไปไกลๆไปทำกับข้าว มานาคนอื่น
อย่ามายุ่งเลยเนี่ย
นะไปนาตัวเองเนี่ยเขาเห็นเก้งๆกลางๆเขาบอกไปเลย ไปไกลๆไปทำอาหารโน่น คนที่พูดนี่คือตะกบ แต่ไม่ถ่ายรูป
เอารอนี่ก็เต็มเลยเด้อ
ครับครับใจเย็น
บ่งามแต่จังได๋แพ่งต้นเต็มอยู่
สวยมากเลยลูกข้าวแล้วเนาะ ข้าวดำเว้ย
เพราะว่าอะไรรู้เปล่า
น้ำมันแช่
ถ้าไม่งั้นข้าวจะแตกกอ
ส
วยมาก
กอสวย
มันเป็นน้ำก็ได้อ่ะ
งาน ที่จริงเนาะสาวรอเขามีวิธีนึง
ถ้า
จะต้องเฮ็ดท่อรับน้ำออกไป
แม่ว่าต่อไปแม่ทำไร่เดียวเหมือนหนูนี่ไม่ต้องทำเยอะ
น้ำมีหนุน
เอาที่ไปทำอย่างอื่น
วันดูที่ ถ้าไม่แข็งแรงทำไม่ได้นะเนี่ย โอ้
ที่หลังสาวรอ
ครับ
มีหูลากเนี่ย
ร้องแล้วอ่าเมื่อยคือเก่าร้องเอาเชือก แบบนี้แหละ
30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่
เพราะว่าสาวหล่อไปทำงานที่วัดเนี่ยคือมีความตั้งใจเพราะว่าอย่างที่คุยทุกครั้งก็จะบอกว่าที่นี่มีแต่คนแก่ แล้วก็เห็นสมณะทำงานเรามีความรู้สึกว่าเรามีพลังเรามีแรงเราก็อยากไปช่วยชาวสีมาอย่างน้อยคือเราเป็นความคิดเดียวกันที่เราปลูกผักปลูกของโดยที่ไม่ใช้เคมี เพราะฉะนั้นมันคือเราไปเจอสิ่งที่เหมือนกันนะครับมันก็เลยเป็นลักษณะที่มันไม่ต้อง มันไม่ต้องคิดอะไรมากมายแต่เราไปอยู่ถ้าให้สาวหล่อไปเที่ยวผับเที่ยวเธคหนูก็ไม่ไปอีกนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปอยู่ในองค์กรเดียวกันมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวว่าหนูไปทำแล้วทุกคนจะต้องมาตอบแทนแรงหนูนะ
ไม่ต้องฝืนใจ ไม่
ใช่ครับแต่ว่าหนูกำลังจะบอกว่าไปเพราะว่าเราเห็นว่าที่สีมาเราขาด
ไม่ใช่
บุคลากรขาดคนที่มีพลังหนูก็ไปช่วยเติมตรงนั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่หนูได้รับกลับมาคือตรงนี้แหละที่มันมหาศาลมากเลยครับ กราบนมัสการ
สาธุค่ะ
ใครจะเสริมอะไรอีกไหม
มีใครบ้างไหมสักคน จะกล้าพลีตน ทอดเป็นสะพาน ให้แด่ปวงชน ข้ามพ้นกระแสทานถึงทุกข์ไม่ท้อทนทรมานยิ้มชื่นเบิกบาน เจือจานน้ำใจงดงามมี ใครบ้างไหมใจถึง มอบร่างวางคึง ให้คนเหยียบข้าม แม้เลอะเปรอะทั่ว แต่หัวใจไม่สามทำดีไม่หวังอยากดังโด่งน้ำนี่คือนิยามผู้เสียสละกู้ชน